สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันบ้าง ล่าสุดกะเหรี่ยง KNU ได้ปลดนายพลเนอดาโบเมียลูกชายนายพลโบเมียออกจากผู้บัญชาการสูงสุดกะเหรี่ยง KNDO หลังถูกสั่งพักงานกรณีเกี่ยวเนื่องกับการสังหารหมู่ที่ตำบลวาเลเมื่อปีที่แล้วกรณีทหารช่างกองทัพเมียนมาปลอมตัวเป็นคนงานก่อสร้าง ด้านสื่อกะเหรี่ยงเผยประชาชนเคลือบแคลงใจเหตุใดเวลาทหารเมียนมาละเมิดสิทธิมนุษยชนผู้นำ KNU จึงไม่ออกแถลงการณ์ใดๆปกป้องประชาชนเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2565 สำนักข่าวสารวินเพรสรายงานว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2565 ว่าได้ปลดนายพลเนอดาโบเมียผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO และร้อยเอกบาวาเพื่อนร่วมงานของเขาใน KNDO ในจดหมายระบุด้วยว่า KNDO ได้แต่งตั้งนายพลชีเล่รองผู้บัญชาการ KNDO ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ KNDO แทน จากการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหาร KNU ครั้งที่ 35 พบว่านายพลเนอดาโบเมียและร้อยเอกบาวาถูกสั่งพักงานจากตำแหน่งเนื่องจากเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ในเดือนพฤษภาคม 2564 ในตำบลวาเลเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ทั้งสองคนถูกปลดตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2565 ตามจดหมายที่ลงนามโดยพันเอกซอโรเจอร์คินหัวหน้าฝ่ายกลาโหมของ KNU โดยในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2564 พันเอกซอโรเจอร์คินประกาศว่านายพลเนอดาโบเมียผู้นำ KNDO ถูกสั่งพักงานในขณะที่ KNU กำลังสืบสวนคดีฆาตกรรมในตำบลวาเลรัฐกะเหรี่ยงในเวลานั้นแต่นายพลเนอดาโบเมียผู้นำ KNDO ตอบว่าเขาไม่ยอมรับการระงับดังกล่าว ด้านสำนักข่าวผู้จัดการรายงานเพิ่มเติมว่า The Global New Light of Myanmar สื่อทางการเมียนมาเผยแพร่ข่าวการสังหารหมู่ครั้งนี้ออกมาเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 และร้อยเอกบาวาชี้แจงผ่าน KNDO News Media ยอมรับว่าได้สังหารคนงานทั้ง 25 คนจริง เนื่องจากสะพานแห่งนี้สร้างขึ้นบนพื้นที่ห่วงห้าม และคนงานทั้ง 25 คนเป็นทหารช่างของกองทัพเมียนมาปลอมตัวมาพร้อมระบุว่าพบเครื่องแบบทหารเมียนมาและป้ายชื่อเครื่องหมายชั้นยศภายในแคมป์ที่คนงานเหล่านี้พักอาศัยส่วนตัวประกันที่เป็นเด็กและผู้หญิงจำเป็นต้องควบคุมตัวมาด้วยเพื่อความปลอดภัย และ KNDO ได้ปล่อยตัวเด็กและผู้หญิงเหล่านี้กลับไปแล้วในภายหลัง ด้านเพจ Karen People รายงานว่า ได้มีกระแสต่อต้านคำสั่งนี้จากประชาชน และมีความเคลือบแคลงใจของประชาชนว่าเหตุใด การสังหารทหารเมียนมาหรือสายเมียนมาจึงมีความผิด แต่เวลาทหารเมียนมาละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆ ทางฝ่ายผู้นำ KNU จึงไม่ออกมาแถลงการใดๆ ในการปกป้องประชาชน เช่นการที่สภาทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือน โรงเรียน โรงพยาบาล และเผาบ้านเรือนที่ทำมาหากินของประชาชน สำหรับนายพลเนอดาโบเมียหรือฉายามังกรแห่งลุ่มน้ำสารวิน เป็นบุตรชายของนายพลโบเมียอดีตประธานาธิบดีสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ซึ่งนายพลเนอดาเป็นผู้ที่มีความแน่วแน่ในการต่อสู้กับทหารของออนไลน์ โดยมีส่วนสำคัญในการยึดฐานซอแลท่าของทหารออนไลน์ ตรงข้ามบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา ครับนายพลเนอดาโบเมียเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ชาวกะเหรี่ยง ที่มีความมุ่งมั่นในการต่อสู้กับทหารออนไลน์ และยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวกะเหรี่ยง จนเป็นที่มาของฉายามังกรแห่งลุ่มน้ำสารวิน ดังนั้นการปลดนายพลเนอดาออกจากตำแหน่ง จึงอาจจะสร้างรอยปริและอาจลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ในองค์กรของกะเหรี่ยงต่อไปก็เป็นได้ครับ